สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน
Idag vi ska äta glass.
พากันนั่นตื่นนอนพี่น้อง มันฮ้อนหลาย ได้นอนเว็นมื้อนี้นำลูกพี่น้องค่ะฮ้อนออกไปข้างนอกอะฮ้อนมันตากแดด จนว่าคันขนาดทาครีมกันแดดก็บ่อยู่พี่น้องค่ะ เด็กน้อยอยากกินไอศกรีมเนาะจ้ะ
Ice cream.
นี่จ้ะ
En till Melvin. Mamma, du glömde köpa strössel.
Det finns krossad choklad där.
Ja.
Du behöver ingen strössel där i.
Mamma, inte en pet.
Nej, det är med เผ็ด อันนี้ยายน้อยให้
Inte en pet.
Det är inte เผ็ด Varsågod, Nina.
Tack.
Varsågod, mamma. Varsågod, Mary.
Tack.
นี่ก็ขนมของยายน้อยแล้วจ้ะโทโร่
Men kan smaka den.
Alla ska få smaka. Det är till mig och Nina. ขนมป๊อปคอร์นเนาะจ้ะ Kan hälla den här.
Mm.
Där.
Inte mig.
รสชาติคาราเมลเนาะจ้ะ เอาแม่ซิมนำสองสามลูกก็ขนมยายน้อยฝากมาเนาะจ้ะ อร่อยไหมลูก
Ja.
มาเด้อจ้ะพี่น้อง กาแฟ กาแฟร้อนๆ กาแฟดำร้อนๆ กับไอศกรีมเนี่ยมันจะมันเข้ากันคักพี่น้อง
Smaka.
แม่วินสิให้ท่านผู้ชมกินพี่น้องค่ะ <laughs> ซิมนำว่าซั่น อร่อยไหม โอ๊ย กับตก <laughs> แล้วจักหน่อยแม่ก็สิได้ซื้อเก้าอี้ใหม่ให้อีหล่าได้นั่งเก้าอี้ใหม่เนาะลูกเนาะ Det är gott. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ขอบคุณยายน้อยด้วยนะจ๊ะเด้อ เจ๊นะเจ๊
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีหก
รีดมาให้ยักษ์ใหญ่เลย <laughs> Äter vi?
Mamma pratar lite grann med ท่านผู้ชม
Ja.
เงียบพี่น้องคะ ปีนี้แดดร้อนมากกันช่วง midsommar นี่ ตามจริง midsommar นี่จะฝนตกตลอดพี่น้องคะถ้าเป็นช่วง midsommar กลางฤดูร้อนเนาะจ้ะ อันนี้แดดเปรี้ยงมากอะจนแบบ คน ว่าเข้าห้างเลยนะเพราะว่า อยู่ในห้างก็ร้อนนะพี่น้องมันบ่ได้เปิดแอร์ condition จังซั่นเด้ คือบ้านเฮาหั่นเด้ เข้าห้างเลยน่ะมันบ่แม่นว่าอันเย็นๆเด้พี่น้อง
Mm.
ส่วนมากเขาก็จะพากันไปอาบน้ำอาบแดดจังซี้เนาะฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตามจริงเนี่ยเราสิได้ยินเสียงเขาดื่มเขาปาร์ตี้อิหยังกันแล้วจั่งซี้ฉลองข้างนอกจั่งซี้นะเงียบแหมพี่น้องเงียบคักปีนี้
Ja. Popcorn, popcorn.
Mera popcorn.
เงียบ
Ma är den jättegoda?
ไม่ใช่ที่ยายน้อยดอกเดี๋ยวมันจะกลัวยายน้อยเด็กน้อยมักอันนี้เด้อจ้า
Nej, nej. Oj, nej.
คาราเมลถ้าโทโร่นี่เป็นป๊อปคอร์นคาราเมลเด็กน้อยมักเด้อจ้า
Vill du smaka den?
มามาฮ้อ
Okej.
ตัดสินใจยากจักสิให้แม่กินหรือบ่กิน <laughs> ทักอร่อยจ้ะ กล้วยกรอบแก้วไส้มะขามรสเผ็ด อันนี้ยังบ่ทันได้กินพี่น้องเอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนพี่น้องค่ะ
Mamma, vet du där stora hunden? En stora hund. Den jag lekar.
อืม
Nej, idag är inte din hund. Idag är mamma hund.
Mm, det var jättesmaskigt.
กินน้ำลูกน้อง
Yum. Oj.
อืม Tyckte ni det var varmt ute idag?
Ja.
Ja.
อืม เด็กน้อยบอกว่าร้อนข้างนอก เปิดพัดลมเอาแล้ว
Skål, Evelina.
Lina, men vill vi skåla med dig?
Nej, jag vill äta.
Lina vill äta.
Skål, mamma.
Skål, Melvin.
Skål, Tamson.
Skål, ท่านผู้ชม ลีน่าบอกลีน่าอยากกิน กินเลยลูกกิน หยิบหน่อยได้แบบนี้ โอ้ย <coughs> คันเนื้อคันตัวพี่น้องมันร้อนนะแม่ <laughs> ขนาดอาบน้ำแล้วคันน่ะมันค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 วามร้อนน่ะเนาะเฮาตากแดด แต่ก็สิได้สีผิวงามพี่น้องสีผิวงามสีแทนแทนน่ะงามๆเนาะ มาอิ่มแล้ว มาถึง
Mera popcorn.
Mera popcorn.
Mera popcorn.
โอเคขอบคุณยายน้อย
ขอบคุณนายน้อย
อ่ะกินสรุป Du vill ha det med อ่ะ
Ja.
อ่ะกิน ไปสิได้เอานี่ไปแช่ตู้แข็งละ กินไว้ไม่หมดนะลูก
Mamma.
Mm.
Idag ska jag berätta till båtar.
Nej, inte nu. Kan du göra det någon annan dag?
Ja.
Ja, แม่วินสิเล่านิทานเรื่องเรือแม่ไต่บอกโอ้ยมื้อหลังจังเว้านิทานเรื่องเรือก็ได้ลูกถ้าเว้าเรื่องนิทานเรื่องเรือฟังเป็นชั่วโมงพี่น้อง <laughs> เก่งมากอยู่ที่ความว่าเขาอยากเล่าให้เฮาฟังเนาะพี่น้องเนาะ
Vet du Nina gjorde?
Nej, vad gjorde du?
Nina gjorde en måla en kung.
Jaha, Lina ระบายสีครึ่งบ่แม่นวินเหรอ
Och Melvin springer till Bamseloppet.
Ja, Melvin springer till Bamseloppet. Ja. Melvin เขาวิ่งเขาอันBamse
Loppet.
Loppet. Bamse loppet.
Mamma,
Mm.
En andra dag.
Mm.
Men vi tar en röd cykel.
Till?
Till uppe till backen.
Mhm.
Och sen bara vi kör.
Mm.
Och sen bara ditåt. Och sen bara gå till stranden.
Ja, vi kan gå till stranden någon gång.
Och sen bara vi mål.
Ja.
Går jag parken?
Ja, gå till parken och stranden. Okej. เด็กน้อยบอกว่าอยากไปทั้งพุละทั้งทะเลสาบแล้วก็อยากไปทั้ง skate park ว่าซั่น โอเค เตรียมฮ้อนเตรียมอาบแดดรถบัดนี้จะกินแต่ป๊อปคอร์นละพี่น้อง Ja, men vi får se avsluta klippet och säga hej då ท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชม แม่วินockså ก็มีสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกันบ๊ายบายจ้าไปลีน่าเปิดไปปิดก่อนนางอยากกินป๊อปคอร์นให้กินหลังไมค์พี่น้องบ๊ายบายจ้า